ธาตุไฟช่วงเดือนนี้นะครับผมถือว่ายังมีเหตุการณ์หนักๆอยู่นะครับผม เครียดกังวลภาระหนักอึ้งเลยนะครับผมให้ระวังสุขภาพด้านเลือดลมด้วยนะครับผม เลือดลมเส้นเอ็นเส้นประสาทอะไรประมาณนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าหนักแล้วก็ เครียดแล้วก็เลือดลมเลือดลมระบบประสาทระบบลมนะครับผมหนักแน่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาดูกันว่าจะมีอะไรยังไงแก้ไขยังไงรูปแบบเป็นยังไงไปทางไหนประมาณนี้นะครับผมใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งท้อเนาะ นะครับผม เอาเป็นว่าหนักก็คือหนักนะครับผมยังไงก็หนักหนักแล้วเป็นยังไงบ้างค่อยๆ รอวันฟื้นรอวันการจัดรูปแบบใหม่รอโอกาสขึ้นมาอีกทีนึงนะครับผมอย่าใจร้อนอย่าท้ออย่าเพิ่ง เขาเรียกว่าอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาอย่างนี้อย่างนั้นไม่เอานะครับผมใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆทำกันใหม่เพราะว่าโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาอีกทีเนี่ยมีสูงมากนะครับผมจังหวะที่จะฟื้นมีสูงมากนะครับผม ไพ่บอกว่าให้ตั้งหน้าตั้งตา เก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวโอกาสทำงานกันไปก่อนนะครับผมทำงานหาอะไรที่มันแบบว่าพอประทังพอแก้ไขแก้ขัดชีวิต ไปก่อน ประมาณว่าทำเพื่อรอจังหวะทำเพื่อรอโอกาส แล้วมันจะดีขึ้นที่แน่ๆตอนนี้จุดนี้เวลานี้เรามีอะไรบางอย่างที่เป็นฐานให้เรายึดมั่น มั่นอกมั่นใจได้หนึ่งหรือสองอย่างแล้วล่ะเพียงแต่ว่า สภาพที่เราเจอมันอาจจะหนัก แล้วสิ่งที่เรามีอยู่ในมือมันยังไม่เพียงพอที่จะไปชดใช้หรือชดเชยกับ เมื่อเทียบกับมูลค่าที่เราจะต้องแบกรับหรือจะต้องดูแลสิ่งนั้นนะครับผมแต่ว่าณเวลานี้ถือว่า เขาเรียกว่าเรายังไม่ได้ถึงขั้นแบบล้มละลายเสียความรู้สึก ฟ้าผ่าหรือพังพินาศไม่ใช่เรายังมีธุรกิจธุรกรรมกินอิ่มนอนหลับอยู่แต่มีบางเรื่องบางอย่างที่ในใจเรามันค้างคาเดี๋ยวอยากจะเคลียร์หรืออยากจะจัดการให้มัน perfect ที่สุดแต่มันยังไม่ใช่หนทางออกที่ดีที่สุดนะครับผม เห็นไหมฮะ เดี๋ยวมันมีทางออกตอนนี้เรา ทำชีวิตของเราเราทำหน้าที่ของเราให้มันเป็นไปตามปกติของเราให้มั่นคงให้ดีขึ้นก่อนนะครับผมอย่าไปโทษลมโทษฟ้าหรืออะไรที่มันแบบว่าไม่มีตัวตนเรามุมานะที่จะทำลงมือทำเก็บเกี่ยวหาเงินหาทองทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วไปแก้ไขแล้วรวบรวมเป็นพลังไปชดเชยไปแก้ไขปัญหานั้นจะดีกว่าแต่ที่แน่ๆคือเหนื่อยก็คือเหนื่อยแหละแต่ว่าในความเหนื่อยนั้นช่วงนี้ของท่านอะยังแบบว่าไปได้อยู่เพียงแต่แบบว่า พูดกันอีกทีนึงก็คือรายได้มันอาจจะรายได้มันไม่เพียงพอหรือภาระมันไม่เพียงพอกับที่เรากำลังดูแลกันอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะดีอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นะครับผม ยังโอเคอยู่จริงๆนะครับผมเอาเป็นว่า ดีนะดีจริงๆนะพอเจอไพ่แบบนี้ปุ๊บก็สบายใจได้ขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ว่าอย่าคาดหวังเพราะว่ายิ่งคาดหวังเยอะเรายิ่งไม่ทำงาน เป็นธรรมชาติของคนที่กำลังอยู่กับปัญหาหรือธรรมชาติของคนที่กำลังแบกภาระที่มันหนักอึ้งอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าหนักอึ้งอะไรนะแต่ ว่าภาพรวมแล้วก็คือ ไม่ได้ทำให้เราล้มละลายไม่ได้ทำให้เราแบบว่า เป็นอะไรที่มันแบบว่าพีค พังพินาศไม่ใช่เหมือนมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นความรู้สึกค้างคาใจก็ได้นะมีบางอย่างที่มันยังไม่เสร็จมีบางอย่างที่มันยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังแต่เราต้องการจะเร่งหรือไปรับปากใครไว้ก็ไม่รู้ที่แบบว่าต้องทำให้สำเร็จแต่ไพ่โดยรวมที่เปิดออกมาก็คือว่ามันมี ในเรื่องของปากท้องอ่ะมันดีขึ้นมันดีจริงการงานการเงินอุปสรรคมันแทบจะไม่เจอนะครับผมแต่ว่าดูแล้วก็คือว่ายังมีโอกาสที่จะ ได้รับ พรจากสวรรค์จากเทวดาอยู่มากพอเหมือนพอสมควรนะครับผม คือว่ามันไม่มีอะไรที่แบบทำให้มันหนักอกหนักใจมีแต่เรื่องราวดีๆแต่อย่างที่บอกแล้วว่าอาจจะเป็นภาวะของการรับผิดชอบหรือตกปากรับคำหรือสัจจะอะไรไว้สักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผม ไม่มีปัญหาเรื่องอะไรเลยมีแต่เรื่องดีๆเนาะ งานเงินก็ดีเนาะการเรียนอะไรก็ดีเนาะ ดีจริงๆนะ เพียงแต่ว่าบางอย่างที่มันแก้ไขไม่ได้อะให้รอเวลาเอาแล้วกันเนาะดูแล้วก็คือธาตุไฟมันดีนะดีนะ น่าจะเป็นเรื่องของสัจจะ ที่ท่าน ได้รับไว้หรือตั้งใจไว้แต่มันยังทำไม่สำเร็จ แต่สภาพแวดล้อมการกินการอยู่การเงินการทองการงานการอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันอยู่ในจุดที่แบบว่าไม่ทุกข์นะ มันเพียงแต่ว่า ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าจะต้องไปดูแลเขาหรือไปดูแลใครอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะ เนี่ยนะเนี่ยฮะนี่ก็เหมือนกัน การเงินการอะไรเงี้ยก็ยังโอเคนะถ้าเป็นเรื่องของความรักก็คืออาจจะเจอคนรักที่มีครอบครัวแล้วคนรักที่หย่าร้างแล้วคนรักที่อะไรที่แบบว่า มีประสบการณ์ชีวิตมาแล้วนะครับผมแต่ที่นะน่าจะมี เจอคนรักคู่รักที่มีประสบการณ์ชีวิตมาแล้วนะครับผมอาจจะต้องเดินทางไปหาไปเจอกันอุ้ยนะ <laughs> อาจจะต้องมีการเดินทางไปพบไปเจอ กันบ้างนะครับผม ข้ามน้ำข้ามทะเลไปนะ นะเห็นไหมถึงขั้นเราต้องข้ามน้ำข้ามทะเลกันไปเชียวนะแต่ก็ดีแหละถือว่า อ้าวมันหลุดเข้ามาในเรื่องของความรักเฉยนะเธอ แล้วก็เราก็จะเล่าให้เธอฟังนะครับผมด้านความรักก็คืออย่างที่บอกนะ อาจจะเจอพบคนที่ถูกใจแต่ว่า ทั้งเราทั้งเขานะมันจะต้องมีสตอรี่ของชีวิตคู่กันมาแล้วถึงได้มาเจอกันอีกหนึ่งเวอร์ชันมีการเวอร์ชันนี้อาจจะเป็นเวอร์ชันของ คนมีประสบการณ์อะมาเจอกันมาคุยกันแล้วมันก็ ข้ามน้ำข้ามทะเลกันไปนะแล้วก็มีการพบปะพูดคุยเหมือนประมาณว่าสานสัมพันธ์ทำความรู้จักกันแล้วมันก็จะ ทั้งคู่จะรู้สึกว่าจะโอเคซึ่งกันและกันอยู่นะ เห็นไหมมีการแลกเปลี่ยนมี เขาเรียกว่ามีการแลกเปลี่ยนมี การปรับตัวมีทัศน์เขาเรียกว่า มีการพูดคุยเจรจาสื่อสารมีการปรับตัวอะไรประมาณนี้เข้าหากันแล้วมันก็จะแบบว่าพึงพอใจซึ่งกันและกันนะครับผม ไม่มีอะไรที่มันแบบ เสียหายหรือเลวร้ายหรืออะไรหรอกเพราะว่าเราหนึ่งแล้วเราก็มีประสบการณ์แล้วสองเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว เราก็มีอะไรแบบว่าช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องดีทั้งนั้นเลยนะครับผมรู้สึกว่า ถ้าเจอกันรอบนี้ถ้าได้เจอถ้ามีโอกาสได้เจอนะสำหรับคนที่ มีการนัดหรืออะไรที่จะต้องเจอกันอะไรเงี้ย จะประสบความสำเร็จได้เจอนะพอเจอแล้วจะแฮปปี้ซึ่งกันและกันนะครับผม อ้าวพอแฮปปี้แล้วทำไมเป็นแบบนี้ล่ะส่วนคนที่มีความรักกันอยู่แล้วเป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นคู่กันอยู่แล้วเน้น <laughs> นะคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วอาจจะมีปัญหาระหองระแหงกันน้อยนึง น้อยนึงน้อยนึงพอรู้ว่ามีปัญหากันน้อยนึงก็คงไม่น้อยหรอกดูสิก็หนักแหละแต่ว่าพี่สนจะบอกว่าน้อยนึงมันก็มีปัญหา ปรับความเข้าใจกันนะครับผมมีการปรับความเข้าใจกันแล้วมันก็จะกลับคืนมาสู่โหมดของความเป็นปกติเหมือนเดิมขอแค่ได้คุยนะอย่าปล่อยนะพอมีปัญหากันนะอย่าปล่อยอย่าละเลยอย่าทิ้งขว้างอย่าให้มันมีช่องว่างเยอะนะ นะครับผม มันมีการแก้ไขปัญหาซึ่งกันและกันได้นะครับผมมา รอมชอมคุยกันใหม่ทบทวนกันใหม่เห็นไหมแล้วมันก็จะกลับคืนมาเป็นสภาพปกติเหมือนเดิมสภาพอย่างว่าแหละรักมันก็มีบ้างอะเนาะแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาหรอกถือว่าโชคดีโชคดีที่ยังคุยกันได้โชคดีที่ยังยอมรับความคิดข้อผิดพลาดซึ่งกันและกันได้นะจ๊ะ